เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง เหรียญผูกพัทธสีมา เหรียญดีที่น่าบูชา มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากสักวาที ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ เหรียญผูกพัทธสีมา สร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดท่าสุง เมื่อวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ และในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินทรงตัดหวายลูกนิมิต สำหรับเหรียญที่ระลึกผูกพัทธสีมา มีด้วยกันสามแบบ แต่ที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ คือแบบที่ด้านหลัง มีรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เหรียญผูกพัทธสีมาหลังหลวงพ่อ สร้างเป็นเหรียญคู่ มีเนื้อทองแดงชุบทอง มีโบติดเข็มกลัดด้านบน และเนื้ออัลปาก้าไม่ติดโบ เหรียญชุบทอง ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อปาน มีข้อความว่า ที่ระลึกผูกพัทธสีมา ด้านบน และรูปหลวงพ่อปาน ด้านล่าง ด้านหลัง เป็นรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มีข้อความว่า พระมหาวีระถาวโร ใต้รูป พิธีพุทธาภิเษกรุ่นนี้ มีพระสุปฏิปันโน ที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษกในพระอุโบสถวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนกลางคืนดังนี้ หนึ่ง หลวงพ่อพระมหาวีระถาวโร หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สอง หลวงปู่คำแสนเล็ก วัดดอนมูล จังหวัดเชียงใหม่ สาม หลวงปู่ครูบาอินทจักร วัดน้ำบ่อหลวง จังหวัดเชียงใหม่ สี่ หลวงปู่ครูบาธรรมชัย วัดทุ่งหลวง จังหวัดเชียงใหม่ ห้า หลวงปู่ครูบาชัยวงศา วัดพระบาทห้วยต้ม จังหวัดลำพูน หก หลวงปู่บุตรดา สำนักสงฆ์จังหวัดชัยนาท เจ็ด หลวงพ่ออุตมะ วัดวังวิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรี แปด หลวงปู่มหาอัมพันธ์วัดเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานคร เก้า หลวงปู่กล่อมวัดบุพารามกรุงเทพมหานคร สิบ หลวงพ่อลักษณ์วัดศรีรัตนารามจังหวัดลพบุรี สิบเอ็ด พระอาจารย์วิชา วัดศรีมณีวันจังหวัดชัยนาท เหรียญรุ่นนี้ปัจจุบันราคาค่าบูชายังไม่สูงมาก สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จึงเป็นเหรียญที่น่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง ควรรีบหามาบูชากันครับ เพื่อเป็นที่ระลึกนึกถึง หลวงพ่อปานและหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ยิ่งสวดคาถาเงินล้านด้วยทุกวัน เงินไหลนองทองไหลมาไม่ขาดสายครับ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์